ผมมาฟังถึงไอ้โมอาซาถาซวยนะถ้ามึงอยู่ตามด้านตามไรนเขาว่าเวลาเขาขับรถมาเด็กๆไรน
อืม อืม
บอกเขาดีๆว่าเปิดบอที่ครับเลยมึงไม่ต้องไปแสดงไรมันขนาดนั้นก็มันไม่ได้เลยถึงว่าเขาเกลียดเบาๆเออมึงจะไปโจบาลังมึงไปโชว์เอาใครมึงจะไปโจบาลังทำไรตอนที่เขาขับมาหัวมอยแบบนี้แล้วเขาขับมอยแบบเฮ้ย
โชว์พลังนะ อืม เออ
เฮ้ย
เออ
ทำเมื่อเขาไปฆ่าใครมาเขาพอกลับมาแต่โรงเรียนตำรวจจริงก็ยังไม่ขนาดนั้นเลยเนี่ยผมไม่ได้เมารวมอาซาทางเพนะบางคนที่ผมเจอมาเขาก็ดี
เออ อืม
คือว่าเขาก็รู้ว่าหน้าที่ของเขาทำเถียมในคือน่าจะรู้หน้าที่ว่าหน้าที่ของมึงเถียมใน
อืม อืม
บอกมึงต้องเรียนรู้จากไหนหัวมึงบางบางนิดบางทีนะมันเขาเถียเกลียดเดี๋ยวได้ยู่ให้เพื่อนแบบว่าให้เขารักนะเขาจ้างลอยมึงเล่นพันมึงเล่นเอา ไม่รู้มึงกับผู้กองใครที่ย่อยว่าอยู่กูเลยเลยบางทีฝ่ายบ้านกูหัวหน้าด้านนะบางทีเขายังอ๋อไอ้บางด้านเขายังอ่อนน้อมถ่อมตนนะ
อืม
คือจะมีแต่พวกมึงนี่แหละพวกมึงนี่จะ
อืม เสื้ออยู่เนี่ยนะเสื้อแบบ
อืม
เออ
เขาเลยคือว่าต้อง
เออ
อืมเราก็ยันว่าสารวัตรแลมโบ้
เอ อ
ว่าที่บางคนทำมันก็ว่าเป็นนอกเครื่องแบบคือว่าบางคนมันทำแสดงแบบว่า acting จนเราลงพิษลงพิษว่ามึงนี่เป็นยศอะไรอย่างทีวะ
เออ เออ
นั่นมีเอาตามหน้าที่พอคือว่าหน้าที่เขาให้เทียมได้ยัน
แต่ อืม
ก็เอาเทียมนั้นอย่าเกินหน้าที่ต่อไปมันก็ซวยมึงเองเนี่ยเขาจ้างเลยอย่าไปเล่นพันเอาเท่านั้นเลยยู่บื้อยู่ให้เขาเกลียดเรา